คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
ใช้สายตาเยอะ เมื่อก่อนนี่จะทำงานพวกงานฝีมือขายอะค่ะ
อืม
พวก
ใช้การประดิษฐ์ประดอย
รอใช่ค่ะ ใช้สายตาแล้วก็จะชอบทำงานตอนกลางคืน
อา
เพราะทำตอนกลางคืนนี่จะได้งานเยอะกว่าตอนกลางวันค่ะ
ทำไมต้องทำกลางคืนนะครับ
เพราะตอนกลางคืนมันจะสบาย
เงียบ
มันจะเงียบจะมีสมาธิมากกว่าใช่ค่ะ
แต่มันมืดนะครับ
มันมืดเพราะฉะนั้นจึงทำให้สายตาเสียเร็ว
อ๋อ
คือมันจะปวดจะปวดตาง่าย จะพร่าตาง่ายก็การมองก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะเบลอเร็ว
อืม
คือมองมองไปประมาณสักสามสิบนาทีสี่สิบห้านาทีนี่ก็จะเบลอพอเริ่มเบลอเราก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆแต่จะไม่ใส่แว่นจะใช้การโดยการขยับมือออกไปอะค่ะ
อ๋อ คือระยะใกล้เนี่ยไม่ชัด
ค่ะ ไม่ชัดแล้วเราก็ขยับ
ต้องค่อยๆยื่นไปเรื่อย
ค่อยๆยื่นยื่นยื่นจนสุดแขนมองไม่เห็นถึงไปตัดแว่น
ๆ ครับ
ดูรายการรายการหนึ่งเขาบอกถ้าถ้ามันมีวุ้นอ่ามีอะไรที่อยู่ในตาเป็นเหมือนเป็นหยากไย่หรือเป็นจุดอะไรในตาเนี่ยอาจจะเป็นโรควุ้นตาเสื่อม
อืม ๆ ซึ่งก็เป็นด้วยเรา
ซึ่งก็เป็นค่ะ
ทั้งสายตายาวแล้วก็มองแล้วเหมือนมี
แล้วก็วุ้น มีหยากไย่มีอะไร
เยื่อหยากไย่
ค่ะ มีลูกน้ำลอยในตาไปมาไปมา
เป็นสองข้างหรือข้างเดียวครับ
สองข้างเลยค่ะ
เยอะไหมครับ?
ตอนที่ไปหาหมอนั่นคือเรามองไปนี่มันจะมีประมาณยี่สิบสามสิบนะคะ มันจะหนาๆเป็นลอยไปลอยมาเป็นจุดๆยี่สิบสามสิบเส้นนะคะ
อืม ๆ ๆอืม ๆ ๆ ก็ ก็มองตอนไหนก็เห็นตลอด
ก็เห็นค่ะเห็นค่ะ แล้วมันจะรำคาญ โดยการมองก็คือมันจะไม่ชัด มันจะเหมือนมีอะไรไปจุดตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไปเขี่ยอะไรก็ไม่ออกล้างตาก็ไม่ออกไม่หายอย่างเงี้ยค่ะรำคาญสร้างความรำคาญให้
อ่าฮะ รำคาญ คือไหนจะต้องใส่แว่นเพราะว่าสายตายาวขึ้น
ค่ะ
แล้วไหนจะต้องมีอะไรมาบดบังทำให้มองแล้วมันไม่ไม่ใสไม่สวยเหมือนสมัยก่อนที่เรามองนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มรู้สึกเลยไหมว่าดวงตานี่สำคัญ
เริ่มรู้สึกมากเลยค่ะไปหาหมอหมอก็บอกถ้าเป็นแล้วไม่มีทางหายค่ะนอกจากหยอดตาเทียมแล้วก็คือมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ต้องใช้งานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์
ใช่ค่ะอยากลองเรื่องวุ้นค่ะ
เออ
เพราะว่าเราเป็นวุ้นหนักเพราะว่ามันมันเริ่มหนาขึ้นค่ะทดลองไปประมาณสักห้าวัน
อืม
ความแจ่มใสความใสของตาเราอ่ะจะชัดขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อ่าแพ้แสง
ก็เป็นอาการที่เกิดจากวุ้นในตาเสื่อม
ใช่ค่ะ
อืม
แพ้แสงประเภทที่แบบเดินไปแล้วเหมือนมีดาวมีอะไรมายิบยับยิบยับยิบยับอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ครับ
ทานวิจัยผลงานวิจัยแอปโก้ไปเนี่ยความจางของ วุ้นจะจางลง
อืมไอ้หยักใยนั้น
จะจางลงค่ะ
อ๋อ
จากที่เคยมียี่สิบสามสิบนี่ก็จะลดลง
บางลง
บางลง แล้วก็การแพ้แสงก็จะลดลงคือคือ
เออ สู้แสงได้มากขึ้น
ใช่ค่ะจะเราเราดูจากที่ว่าเราเดินไปแล้วเราหลับตาบ่อยตอนนี้ไม่ค่อยหลับตาแล้ว
ครับ อืมอือฮึ
ก็คือ
แล้วสายตายาวล่ะ
สายตายาวดีขึ้นค่ะดีขึ้นค่ะ
ช่วยไหม ดีขึ้นนะฮะ
จากที่เราจะต้องไปเปลี่ยนแว่นเพราะใส่แว่นแล้วยังต้องแบบสุดแขนแต่ตอนเนี้ยไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแล้วค่ะตอนนี้
ยังไม่พอนะฮะ เออ
ลดกลับมาแบบ
ระยะปกติแล้ว
ระยะปกติแล้วก็คือถ้าตัวใหญ่ขึ้นไม่ต้องใช้แว่นแล้วตอนนี้
อืมอืม
ขนาดตัวขนาดนี้ก็มองเห็นเป็นเป็นตัวอักษรแต่ว่าไม่ไม่ไม่แจ่ม
ครับ
แต่ยังเป็นเห็นตัวอักษรยังอ่านได้ดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยค่ะ
ก็ยังดีนะ อ่าซึ่งเชื่อว่าถ้าทานต่อเนื่องไปก็อาจจะช่วยทำให้อาการเนี้ยกลับมา
ค่ะ อาจจะไม่ต้องใส่แว่นเลยก็ได้ค่ะ
อันนะ
นะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin วัน beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า แอปโกเอเซน นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไป สิบห้า วันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ